โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ศิลปินแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับชื่อเจมส์นะครับพิสุทธิ์ศรีสุวรรณครับ
ครับผมวันนี้ในงานนิทรรศการเราเอาภาพถ่ายมาแสดงเป็นอะไรยังไงแนวคิดอะไรเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ได้เลยครับคอนเซปต์ของชุดนี้นะครับงานชื่อชุดว่า Hermaphrodite ครับ Inspiration มาจาก เทพของกรีกครับชื่อ Hermaphrodite ครับ Hermaphrodite เป็นเทพที่มีเพศสภาพสองเพศในร่างเดียวกันครับก็คือทั้งเพศหญิงเพศชายซึ่งนางอ่ะเกิดมาจาก เฮอร์มิสกับอโฟไดท์สองเพศครับทีเนี้ยตอนที่ผมทำงานชุดเนี้ยผม research ไปเจอบทกวี ของศิลปินชาวฝรั่งเศสชื่อคริสตองครับทีเนี้ย ภาพบทกวีของเขาอะครับมันเป็นการเล่าเรื่องตั้งคำถามเกี่ยวกับตีความเกี่ยวกับบริบทของเพศสภาพของ Hermaphrodite อะครับว่าเขาทำไมถึงมีรูปร่างแบบมีสองเพศในร่างเดียวกันนะครับทีนี้ผมก็เลยเอา บทกวีกับคอนเซปต์ของตัวเทพ Hermaphrodite ครับมาตีความเป็นภาพถ่ายครับ
ได้แล้วก็เน้นเป็นภาพถ่าย outdoor หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับด้วยความที่ location ผมเลือกที่จะเป็นoutdoor ด้วยเพราะว่าเหมือนผมอยากจะ develop งานของผมที่คืองานก่อนหน้านี้ผมทำเกี่ยวกับเป็น body landscape เป็นงานนูดอยู่แล้วแต่ทีนี้ผมอยากที่จะ ให้งานมันดูมี challenge มีความแปลกใหม่มากขึ้นให้มีการพัฒนามากขึ้นผมก็เลยเลือก location ให้มีความเป็นoutdoor แล้วก็ด้วยความที่ location มันเป็นกึ่งบกกึ่งน้ำทะเลครับมันก็ relate กับตัวเพศสภาพของตัว hermaphrodite ครับที่มีความลื่นไหลทางเพศอะครับไม่ว่าจะแบบเพศชายหรือเพศหญิงอะไรเนี่ยครับเพื่อเป็นการ สื่อถึงความหลากหลายของเพศสภาพการโอบอุ้มความหลากหลายของเพศครับ
แล้วจงใจเลือกเหมือนจะเป็น monochrome เลยใช่ไหมครับเป็นสีเดียวเป็นเฉด ลักษณะ
จริงๆโทนภาพที่ผมเลือกใช้เป็นโทนสีอันเนี้ยผมอยากให้มันมีความเป็น earth tone มีความเป็นธรรมชาติอะครับ
เป็น earth tone เป็น sepia อะไรประมาณนั้นโอเค
ใช่ใช่แล้วก็มีความ warm ในเรื่องของแบบmood and tone นะครับ
ได้ภาพข้างหลังสวยมากเลยครับริมทะเลอันนี้เล่าให้ฟังที่ไหนครับ
อยู่แถวหัวหินครับ location ใช่
แล้วก็มีตอยต้นอย่างนี้ขึ้นอยู่
ใช่ครับมันเหมือนเป็นกึ่งแบบป่าชายเลนนะครับแล้ว
ป่าร้าง
ใช่ครับทีนี้ผมก็ไปดู location ด้วยเหมือนแบบว่าอยากให้มันมีความแบบน้ำขึ้นน้ำลงมันมีความลื่นไหลเกี่ยวกับเพศสภาพคอนเซ็ปต์ของผมที่มาด้วยครับ
ได้ครับไล่มาเลยครับอันนี้ก็สวยครับอันนี้คอนเซ็ปต์เป็นเหมือน
ครับ เป็นเหมือนกันครับอย่างโมเดลที่ผมเลือกของภาพชุดนี้ครับ จะเป็น trans men กับ trans women หมดเลยครับก็คือเขาจะแบบเหมือนแบบ
อ๋อเป็น trans ทั้งคู่เลยเหรอ
เป็น trans ผมใช้โมเดลทั้งหมด 3 คนใช่
คือแปลงแล้วเป็น ผู้หญิงเป็นผู้ชายผู้ชายเป็นผู้หญิง
ใช่ครับทั้ง
อ๋อ
ผมใช้โมเดลทั้งหมด3คนอย่างคนนี้ครับเป็น นักกีฬาเพาะกายครับ
ครับผม
ใช่
ก็คือเน้น figure เน้นรูปร่างด้วย
ใช่ใช่
ในส่วนตรงนั้น
ใช่
แล้วก็ไปนั่งตรงในนอนในน้ำสวยเลยครับ
ใช่ครับ เหมือนกันครับก็คือจริงๆผมอยากเกี่ยวกับแบบภาพเกี่ยวกับ body เกี่ยวกับ ความเป็นแบบ เพศสภาพที่เกิดมาจากแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนแบบความเป็นธรรมชาติอะครับแล้ว location ที่อีกอย่างที่เลือกเป็นทะเลหรือเป็นน้ำอะเพราะว่าผมมองว่ามนุษย์หรือสรรพสิ่งทุกอย่างอะเกิดมาจากแบบทะเลเกิดมาจากแบบทางความเป็นธรรมชาติครับ
ในส่วนของโมเดลที่เลือกเนี่ยคือเข้าใจว่าเขาไม่ได้เป็นนางแบบหรือในแบบอาชีพเราเลือกเข้ามาเราอธิบายเขาเข้าใจว่าเราจะทำงานศิลปะเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมครับลองเล่าให้ฟังนิดนึงเวลาติดต่อเขาว่า
ใช่ ใช่คือปกติเวลาผมคุยกับแบบอะครับผมเหมือนแบบว่าจะเอาภาพในหัวของผมอะเหมือนพยายามที่จะสื่อสารให้กับแบบให้เห็นภาพก่อนก็จะคุยเรื่อง consent กับแบบก่อนแล้วก็จะมีการส่ง reference mood and tone ให้กับแบบดูอะครับเพื่อให้เห็นภาพตรงกันแล้วก็จะคุยเกี่ยวกับว่าถ้าเป็นงานนูดก็จะถามเขาว่าสามารถเห็นได้มากน้อยแค่ไหนใช่ครับ
ว่า มากแค่ไหน แล้วอย่างนี้ถ่ายยากถ่ายง่ายไหมเจอนางแบบเขาอาจจะไม่ได้เคยก็คงมีเขินมีอะไร
ก็มีครับอย่างพี่คนเนี้ยครับจริงๆเป็นงานเป็นครั้งแรกที่เขาถ่ายแบบว่า
ครับผม
เป็นนูดและเป็น on location ด้วย
ครับผมเขาจงใจอย่างเห็นรอยสักอะไรนี่เขาบอกได้ใช่ไหม
ได้ครับไม่ติดครับ
ไม่ติดสวยครับอันนี้ก็สวยนะครับ
ใช่ ขอบคุณครับ
อ๋อ นางแบบคนเดียวกันไหม
สองคนนี้เป็นคนเดียวกันครับคือแบบสามคน
อ๋อก็คือ ใช้ทานไปแล้วเป็นผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
ใช่
ไม่ถึงว่าคือ body อ่ะ
ใช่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 ครับใช่
โอเคครับ สวย concept เดียวกันที่เป็นเทพเจ้าอย่างที่บอก
ใช่ใช่ใช่ครับ
เกิดจากทะเลนะครับสวยสวยมากอ๋อนี่คือรวมสามนางแบบเนาะ
ใช่ครับก็จะแบบสามคนจะเป็น trans women กับ trans men หมดเลยครับ
อ่านเว้นทางเมนแล้วตัวไอ้ต้นไม้อะไรนี้ที่เราไปเลือกนี้ สุดยอดจริงๆ หาได้ไงไป เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณครับ
สวยสวยสวยครับ
คือด้วยความที่ผมเป็นคนชอบถ่ายพวกแบบ body landscape อยู่แล้วด้วยผมก็เลยพยายามที่จะเอาความเป็น landscape กับความที่เป็น body มารวมกันครับก็เลยเหมือนแบบว่าอยากให้พอดูภาพแล้วอะให้มันมีเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเกี่ยวกับของฟอร์มของ
อืม อืม
body ด้วยครับ
เห็นฟอร์มของร่างกายเห็นความสวยงามของร่าง่กายแล้วก็บรรยากาศของทิวทัศน์ของอะไรอย่างนี้
ใช ใช่ใช่
สวยครับ
ครับ เหมือน composition ผมพยายามเดี๋ยวแบบให้มันมีความเป็นเส้นมีความเป็น curve ต่างๆด้วยครับ
เป็นเส้นเป็น curve อะไรพวกนี้ส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือน
ใช่ครับ
close up
ใช่ครับเป็น mood close up ต่าง
เน้น body เน้นร่างกายในส่วนตัวนี้ได้ครับ
ๆใช่ครับ
สวยครับงานสวยมากเลย
ขอบคุณมาก
ถ่ายวันเดียวกันหมดเลยไหมครับเนี่ย
ถ่ายวันเดียวกันหมดเลยครับใช่
ได้ครับ
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาที่งานนิทรรศการ Beyond Binary นะครับจัดที่หมิงอาร์ตสเปซอุดมสุข 49 ครับจัดตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาถึง 29 มิถุนายนนี้ครับ
โอเคครับชมได้ฟรีขอบคุณมากครับภาพสวยหมดทุกรูปเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ